สรุปการทำงานของช่าง ถึงวันนี้วันที่ 18 มกราคมปี 2569 บ่อปลาคราฟนะคะ เป็นรูปรอเรือค่ะ แล้วก็สร้างน้ำตก ผนังน้ำตกอยู่ด้านหัวของรอเรือ วันนี้ขึ้นผนังน้ำตกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่แล้วเสร็จดีนะคะ ตอนนี้ช่างก็ก่อขึ้นมาเป็นรูปร่างนะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้ เราไม่รู้ว่าน้ำตกจะไหลแบบไหนอย่างไร ก็ต้องทำการเช็คก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คาดว่าก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> ไม่มีแบบนะคะ แค่ว่ารูปร่างได้แบบมาคร่าวๆ แต่ว่าการทำงานการเรียกว่าวางชั้นระดับน้ำตก อันนี้คือใช้ไอเดียหน้างานเลยค่ะทุกคน เพราะว่ารักจังซื้อแผ่นหินมานะ แผ่นหินกาบเนี่ยค่ะ จากที่ไปแสวงหามานะคะ ที่ถึงนครนายกกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ น้องชายก็น่ารักมากนะคะ พาไปถึงที่เลยนะคะ ก็ไปพากัน <laughs> ขนมาค่ะ นี่ค่ะ นี่คือแผ่นหินกาบนะคะ ก็จะวางเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นตรงกลางตรงนั้นนะคะ ที่เป็นช่องว่างตรงนี้รักจังจะวางกระถางต้นไม้นะคะ เพื่อความร่มรื่นนะคะ จริงๆก็อยากจะได้ฝั่งขวา แล้วก็ฝั่งซ้ายด้วย จริงๆคือเว้นเอาไว้แล้วค่ะ แต่พอดีช่างบอกว่าแผ่นหินน่ะ ที่เป็นน้ำตกอ่ะ ถ้าเป็นซ้ายขวาแค่2แถวมันดูน้อยไป เขาก็เลยเสริมเนี่ยด้านที่รักจังตั้งใจจะให้เป็นกระถางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าใส่แผ่นหินไปเลย สรุปแล้วก็เลยโอเค ใส่แผ่นหินไปเลยเพื่อที่จะให้น้ำตกไหลเต็มที่นะคะ ก็คงจะเห็นเป็นกระถางต้นไม้อยู่เฉพาะจุดกลางเท่านั้นเองค่ะ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วในส่วนด้านข้างๆเนี่ยค่ะ รักจังก็เว้นเอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นอยู่แล้วนะคะกะว่าจะปลูกต้นหมากค่ะทุกคนให้เขาสูงขึ้นมานะคะ ปิดบังแสงแดดนะคะ เพื่อให้ร่มเงากับบ่อปลาค่ะ เพราะว่าบ่อปลาตรงนี้นะคะ อยู่ในจุดที่โล่งที่สุดนะคะ และอีกอย่างยังไม่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น รักจังก็วางจุดแนวไว้ปลูกต้นไม้ใหญ่ นี่คือ1จุดนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวต้องก่อให้สูงขึ้นเสมอกับพื้นนี้นะคะ แล้วก็ใส่ดินให้เต็มปลูกต้นล่ำซำค่ะทุกคนแล้วก็นี่ก็อีกช่องหนึ่งนะคะ ก็จะปลูกต้นล่ำซำค่ะ เพื่อให้ร่มเงา นี่ก็อีกช่องหนึ่งเว้นเอาไว้ปลูกต้นล่ำซำเช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่ให้เขาร่มรื่น ตัวนี้จะเป็นต้นที่รักจังย้ายมานะคะ จากหน้าบ้านค่ะ ทุกคน เป็นต้นรักแรกพบนะคะ ตอนนี้ <laughs> พ่อบอกว่ามันจะรอดไหมล่ะลูก <laughs> ใบเขากรอบมากค่ะ รอดไม่รอดก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ทุกคนว่าน้องจะรอดไหม เพราะว่าไปยกน้องมาล้อมน้องมานะคะ ตอนที่รักจังไม่อยู่ด้วยไม่รู้ว่าคนงานเขายกมาแบบไหน ไม่รู้ว่าลากมาสมบูรณ์ไหมเนี่ยค่ะ ทุกคน เขาก็จะให้ร่มเงานะคะ นี่ค่ะ ต้นที่เขา เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะประมาณนี้ค่ะนี่รักจังปลูกเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ด้านข้างของตัวบ้านเป็นสีส้มค่ะ อันนี้รักแรกพบสีส้มทุกคนเห็นไหมคะว่าเขา เป็นต้นพุ่มแบบนี้แล้วก็ให้ดอกสวยงามด้วยค่ะนี่คือดอกรักแรกพบเขาจะอยู่ด้านแสงแดดนะคะเขาถึงจะได้ดอกเนี่ยค่ะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เขาได้รับแสงแดดโดยตรงเขาเลยออกดอกค่ะทุกคนไหนๆพาชมบ่อปลาพามาชมต้นไม้ด้วยค่ะนี่คือรักแรกพบที่รักจังปลูกไว้เมื่อกี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะเวลาเขาเติบโตนะคะเขาก็จะให้ร่มเงาแบบนี้ค่ะก็เลยจะปลูกเขาไว้ในจุดนั้นนะคะล้อมมาค่ะแต่จริงๆรักจังมีต้นใหม่ที่ตั้งใจจะปลูกไว้ ด้านหลังของบ่อปลาแล้วก็ด้าน หัวของตรงหางของรอเรือตัวนี้ค่ะรักจังก็จะปลูก ต้น รักแรกพบเช่นเดียวกันค่ะเพื่อให้ร่มเงาแล้วก็สวยงามด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวมาคอยดูนะคะว่าจัดตกแต่งมีดอกไม้มีต้นไม้ใดๆจะสวยงามแค่ไหนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ